วันนี้นะ เรามากับรถหลักหมื่นนะครับ งบ 100,000 มีทอนนะ ใครหารถใช้งานนะครับ รถแต่งนะ อยากได้จบๆ มาทางนี้ วันนี้มีมาให้ทั้งหมด 7 คันนะครับ ขายราคาเดียวเลยนะ อันนี้เป็นเซ็ต 95,000 บาทนะครับ มีตั้งแต่ Honda EG EK ES นะครับ BM ก็มีนะ BM มีคันเดียวนะครับ แล้วก็มี CRV เริ่มจากคันแรกนะครับ คันนี้เป็น Civic EG นะครับ 3 ประตู คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ D15B นะครับ เป็นเครื่อง VTEC ดินหน้า SIR ไฟเลี้ยวมุมส้ม ล้อ CE 28 นะครับ ครบๆเลย คันนี้จบหมดนะครับ 95,000 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะ 200 โล คันต่อไปคันนี้จะเป็น Civic EK นะครับ เป็นตัว minor แล้วนะ เป็นปี 2000 นะครับ มีล้อ Evo ขอบ 15 ดินหน้า Mugen กระจังหน้า Type R นะครับ จอ Android ลูกค้าเพิ่งใส่มานะครับ คันนี้จบเลย คันนี้ 95,000 ทุกคันนะ นี่ มี 2 คันนะ ถ้าเป็น EK นะครับ จะมี 2 เฉดแล้วเทาอ่อนนี่เทาเข้มนะ เทาเข้มจะเป็นล้อ TE 37สี blue นะครับ ดินหน้าแบบเดียวกันเลย Spoon กระจังหน้า Type R นะครับ 95,000 บาท แต่งให้ครบแบบนี้ รถทุกคันนะ เครื่องเกียร์ แอร์จบนะครับ เอกสารครบนะ เราเก็บงานให้หมดแล้วนะ คันนี้จะเป็น ES นะครับ ปีใหม่ขึ้นมาหน่อย แต่ขายราคาเดิม 95,000 ภายในเดิมนะครับ คันนี้มีDefi ให้ 5 ตัว ZD ตัวหนึ่งล้อเป็น TE นะครับ T 37ขอบ15 ทะเบียนสวยด้วย วง 518 ให้ไปด้วยเลยนะ ไม่ถอดนะครับ 95,000 บาท มี 2 คัน ปี 2002 เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นสีแดงเลือดหมูจากโรงงานนะครับ มีล้อขอบ 15 นะ ใครไม่ชอบล้อนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้นะ อยากได้ล้อไหนขอให้บอกนะครับ 95,000 คันนี้เป็น SUV นะครับ CRV Gen 1 ขับ 4 เครื่อง B20 คันนี้เก็บงานให้ครบหมดแล้วพร้อมลุยเลย มีคันเดียวเท่านั้นนะกับ CRV นะครับ เอาไป 95,000 บาทเหมือนกัน คันสุดท้ายในเซ็ต 95,000 นะครับ เป็น BMW นะครับ ทรงป๋า E34 525i นะครับ ปี 1993 นะ ล้อ W Work S1 แต่งให้ครบเครื่องเกียร์ทุกอย่างจบหมดเป็น 6 สูบนะ เครื่องเดิม 95,000 นะครับ รถทุกคันนะครับ ส่งให้ฟรีเหมือนเดิม 200 โลนะครับ เครื่องเกียร์แอร์จบนะครับ แล้วก็รับประกันการโอนทุกคันนะ ใครสนใจมาได้เลย เรสคาร์ ออโต้ ช็อป นะครับ เบอร์โทร 086 972 086 นะครับเต็นท์อยู่นนทบุรีนะ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ ใครหาอยู่ให้ไวเลยนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะ จัดมาให้แล้วกับรถหลักหมื่นนะครับ ตามคำเรียกร้องของลูกค้า